ครับก็สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านทุกคนนะครับ วันนี้ก็ยังอยู่กับทีมล้อหมุนมอขอนแก่นอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เรา มาชม ที่โคมัตสึนะครับ PC 200 ตัวเต็มนะครับ ตัวท็อปเลยนะครับ วันนี้เองก็ มา clearing นะครับ พื้นที่นะครับ แล้วก็ จะขุดสระขุดบ่อเพื่อ เอาดินมาทำถนนนะครับ เอามาทำถนนเพื่อ ปูทางทำทางนะครับ ทำทางเข้ามาในไร่นะครับ ในไร่ในสวนนะครับ ก็พื้นที่นี้ก็สังเกตดูจะเป็นป่ามันเก่านะครับ ป่ามันสำปะหลังเดิมก็ได้เก็บกู้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้พี่โคมัตสึนะครับ ก็กำลัง ปรับแต่งทางนะครับ เพื่อ ให้รถดำ ใช้ในการทอยดินขึ้นมาทำถนนนะครับ เอา สำหรับวันนี้ก็บ่ายแก่ๆนะครับพี่น้อง โอ้โห เสียงช่วงล่างอิดแอดอิดแอดนะครับ เอาไม่รู้เสียงอะไรครับ ไม่โซ่ว่าโรลเลอร์ครับช่วงล่างอะ อิดแอดอิดแอดกันนะครับ เวลาเดินก็ เอาเต็มที่เลยครับ แสบหูเลยนะครับ เอาก็ บ่ายแก่ๆนะครับ วันนี้ก็เช้าๆก็โอ้โหหนาวนะครับ พี่น้องอากาศเย็นเจี๊ยบนะฮะ แต่ตกบ่ายมาก็แดดเปรี้ยงๆนะครับ สำหรับโซนพื้นที่นี้นะครับ ก็งานนี้เป็นงานเหมานะครับ พี่น้อง งานเหมานะฮะ ก็เหมากันก็ ขุดสระนะครับ เอาดินขึ้นมา ทอยดินมาทำทางนะครับ ทางเข้าสวนนะครับ อนาคตก็ เข้าใจว่าก็น่าจะเป็น เกษตรผสมผสานไปนะครับสำหรับพื้นที่ครับ ขุดสระขุดบ่อเลี้ยงปลานะครับ ปลูกผักนะฮะ ปลูกไม้ยืนต้นนะครับ ปลูกไม้ยืนต้นเพื่อ ที่จะ เก็บหมากเก็บผลกินกันนะครับ เอาสังเกตดูมัน ช่วงล่างเองมันก็จะดังแต่ฝั่งขวาพี่น้อง เวลาเดินฝั่งซ้ายมันไม่ดังนะฮะเวลาเลี้ยวนะสังเกตดู แต่ถ้าเดินพร้อมกันก็ฝั่งขวาดังนะฮะ โอ้ เอา อันนี้ก็แต่งทางครับ นู่นครับที่6ล้อดำอยู่ทางนู้น10ล้อดำฮะขออภัยฮะ10ล้อก็ standby รอครับ เดี๋ยว clearing ทางก็ คงใช้เวลาไม่นานนะครับ clearing ไปก็ ระยะทางก็ เกือบ100 เมตรนะครับ100กว่าเมตรนะฮะ ทำทางเข้ามานะฮะ แล้ว clearing สวยๆนะครับ10ล้อเอง6ล้อเองก็ จะวิ่งได้ง่ายๆนะฮะ โอ้เดี๋ยวเริ่มย้อนแสงแล้วพี่น้อง เอาเดี๋ยวเอาต้นไม้ออกก่อนนะครับ ต้นสะเดานะครับ ต้นสะเดาขวางทางอยู่นะฮะเดี๋ยวเคลียร์ลิงต้นกระเดาสะเดาออกก่อนนะฮะ นี่นะครับพี่น้องทางมันก็จะไปนี่ครับด้านข้างๆไปนะจนสุดถนนใหญ่นะครับ ก็ เดี๋ยวคงจะทำทางเพื่อ ให้รถวิ่งน่าจะถมน่าจะ เนี่ยครับพี่น้องถมทำทางไปเรื่อยๆนะฮะ แต่เดี๋ยวให้พี่แม็กเขาเคลียร์ให้เสร็จก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะ10 ล้อก็จะวิ่งนะครับวิ่งเททำทางไปเรื่อยนะครับ เอา สงสัยจะเคลียร์ออกทั้งแปลงนะฮะตรงนี้นะฮะ แต่แปลงที่จะขุดอยู่ฝั่งนู้นนะครับพี่น้องอันถัดไปนะฮะอันถัดไป แต่เดี๋ยวไม่รู้ว่าจะเปลี่ยนแผนกันหรือเปล่านะฮะ คุยกันสักครู่ก็จะขุดแปลงนู้นนะครับ ขึ้นมาทอยดินขึ้นมาใส่ถนนนะฮะแล้วก็จะ เอาดินขึ้นมาใส่แปลงที่รถอยู่ตอนนี้ด้วยนะครับถ้าดินมันเหลือนะฮะพี่น้อง ก็จะทำให้พื้นที่มันสูงขึ้นมาอีกซึ่งมันต่างกันกับพื้นที่ข้างบนนี้นะครับ นี่ฮะข้างบนนี้ก็จะสูงฮะ นะฮะ พื้นที่ข้างบนนี้ก็จะสูงกว่าด้านล่างนะครับแล้วก็เนี่ยครับปลูกมันสำปะหลังก็ไม่ได้ผลครับพี่น้อง มันเป็นที่ลุ่มครับน้ำขังฮะ พอน้ำขังเสร็จปั๊บก็ เกิดปัญหาก็คือ มันเน่าครับพี่น้องมันสำปะหลังเน่า เสร็จปั๊บก็ ไม่คุ้มครับพี่น้องไม่คุ้มค่าพันธุ์ค่าปุ๋ยค่าแรงนะฮะ ค่าเครื่องจักรกลก็ไม่คุ้มค่านะฮะ อาจจะไม่เป็นไรถมทำใหม่เลยนะครับ เดี๋ยวเขาจะ ทำเป็นเกษตรผสมผสานไปครับ เดี๋ยวเขาจะเคลียร์น่าจะเคลียร์ออกทั้งแปลงทั้งสองแปลงครับพี่น้อง เคลียร์ออกทั้งสองแปลงให้สะอาดก่อนนะครับ พี่โคมัตสึก็เล่นฝุ่นนะครับพี่น้อง ไม่มีใครอยู่ใกล้ได้เลยครับตอนนี้ฝุ่นคุ้งเลยฮะ เสียงบุ้งกีก็ มีบ้างครับพี่น้องมีเสียงบ้างนะฮะ สังเกตดูตัวนี้ก็มีกล้องหลังครับพี่น้องมีกล้องหลังก็ตัวท็อปของ ค่ายโกมัตสุนะครับ PC 200นะฮะ โอ้โห ในส่วนตัวเอง ผมก็ชอบนะครับพี่น้องโกมัตสุนะฮะโดยส่วนตัวเองก็ชอบ เพราะว่าฟังจากซุ้มจากเสียงเขาแล้วก็ เสียงเพราะนะครับก็หึมดีครับก็หึมดีเสียงเครื่องนะฮะ ฟังแล้วก็โอ้โห เหมือนมีพลังนะฮะฟังเสียงเครื่องโคมัตสุนะครับ เอาน่าจะเปิดคันนาตรงนี้ออกอีกที่หนึ่งนะฮะพี่น้อง เพื่อให้เป็นทางให้รถดำวิ่งไปทอยดินได้นะครับ น่าจะเปิดอีกรอบหนึ่ง ก็เห็นสังเกตดูเขาจะเปิดตรงนู้นอีกที่หนึ่งนะฮะ เดี๋ยวน่าจะให้รถดำวิ่งเข้าวิ่งออกนะครับเป็นทางวิ่งได้สบายฮะจะใช้ทางไหนก็ได้ โอ้ ตรงนั้นก็เป็นจอมปลวกนะฮะ ดินจอมปลวกค่อนข้างสวยนะครับพี่น้อง โอ้ดินสวยพี่น้องดินสวย ผมหมายถึงดินจอมปลวกนะครับ ถ้าทางอีสานก็จะเรียกว่าดินโพนนะฮะ ดินโพน เป็นดินที่มีสารอาหารค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะเป็นดินที่ไม่ได้อยู่พื้นนะฮะไม่ได้ใช้ประโยชน์นะครับ ก็จะมีแร่ธาตุสารอาหารค่อนข้างจำนวนมากนะฮะ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับสำหรับคลิปของช่องทีม ล้อหมุนขอนแก่นเอาไว้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้จากไปกับพี่ KOMATZU นะครับ PC-200 ตัวท็อปนะฮะ เคลียร์ลิงพื้นที่นะครับเตรียมขนย้ายดินนะครับ ขุดสระขุดบ่อแล้วก็ทำทางเข้ามานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวว่าขอบคุณและสวัสดีครับ